ตอน คิดว่าพุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นไปด้วยกันตามกันมา พุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ ตั้งสมมติฐาน เรียนรู้ฝึกฝนถามครูบาอาจารย์ถามผู้รู้แล้วนำมาปฏิบัติ ในข้อที่เป็นศีล หรือทำการทดลองแล้วก็เห็นผลไปในทางดี หรือเห็นผลไปในทางไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนกันแต่ เราก็จะทำให้มันเห็นผลในทางดีและนำข้อดีๆนั้นมา ไปทำปฏิบัติแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมหรือดับสูญกิเลสที่เราต้องการไว้ เห็นว่าพุทธศาสตร์กับ วิทยาศาสตร์นี้ไปด้วยกัน คนที่ไม่อดทน ไม่รับคำสอน โดยไม่เคารพ ครูบาอาจารย์จะมีลักษณะรุอำนาจปรารถนาชั่วช้ารามก เป็นบุคคลที่มีอัตตาสูง รุต่ออำนาจปรารถนาชั่วช้ารามก มีอัตตาแล้วย่อมหาสิ่งที่ดีๆไม่ได้ไม่มีอัตตากามก็จะเสริมซึ่งกันและกัน ปรารถนาชั่วช้าลามกลามกก็คือชั่วช้าเลวทราม เหมือนหนอนหนอนจะกินอุจจาระ คิดว่าสิ่งที่ ไม่ดีคือสิ่งที่ดี มันก็ไปตามทางของกระแสของธาตุน้ำไหลไปหาน้ำไฟไหลไปหาไฟ เมื่อมีอัตตามานะยกตนข่มท่านเขาหารู้ไม่ว่าสิ่งที่ทำเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ยกตนข่มท่าน อัตตาสูงกว่าผู้อื่นใครมาเด่นกว่าฉันใครมาเหนือกว่าฉันไม่ได้ ฉันต้องสูงสุด ดีสุด ขึ้นหลังเสือให้ได้ แต่พวกนี้ก็ตกลงมาแล้วก็เจ็บตกจากหลังเสือลงมาแล้วก็เจ็บเพราะว่าไม่มีพื้นฐานธรรมะสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ที่สำคัญ มักจะโกรธ บุคคลที่ ไม่รับคำสอนของครูบาอาจารย์ รู้อำนาจยกตนข่มท่านและมักเป็นคนโกรธเป็นคนมีอัตตาสายโทสะ สายโทสะนี้ก็หาประโยชน์อะไร ไม่ได้เลยมีแต่ทำลาย สายกามยัง ให้โทษน้อยกว่าสายโทสะเพราะว่ากามเขาก็จะไม่ค่อยไปเบียดเบียนใครมากนัก แต่ว่าทั้งโทสะทั้งกามเขาก็เป็นเหมือนพี่น้องกันพึ่งพาอาศัยกันเนาะทั้งพวก โทสะกับ สายกาม เป็นคนมักผูกโกรธผูกใจเจ็บอิจฉาริษยามีอิทธิภาวะ โอ้มีแต่ข้อที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย คนเห็นว่ายากสอนยาก16นะ มีการระแวงจัด มัก พูดจาแรงให้ โกรธ ให้ใกล้โกรธ มีการระแวงเราทำสิ่งที่ไม่ดีหรือมีศัตรูเห็นไหมก็ระแวงเลี้ยวซ้ายแลขวา เหมือนช่างกลเนี่ยอยู่ไม่เป็นที่แล้วล็อกแลกล็อกแลก เตรียมที่จะหา ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีเวลาพวกมากลากไปพวกไปกระทืบกันเนี่ยระแวง พูดจาอะไรก็ผงผางขวานผ่าซากที่เป็นในทาง มิจฉาทิฏฐิ ชักใบให้เรือเสีย คนประเภทนี้ไปที่ไหนก็บึ้ม แต่กระจายเขาก็ไม่อยากชวนทะเลาะก็หนีไปหมดเลยไปกีไปอยู่ในวงข้าว เขาก็ลุกหนี อะไรนี้ พูดจาแรงแต่ว่าคนสายอัตตาสายโกรธนี่เขาก็จะมีก๊กกวนของเขาเหมือนน้ำไหลไปหาน้ำไฟไหลไปหาไฟพวกที่โกรธก็มาเว้ยมาโกรธมาสู้รบสงครามยกพวกตีกัน เวลาถูกฟ้องกับโต้เถียง แต่ถ้าผู้มีสัมมาทิฏฐิมี โสดาบัน ก็จะรู้แล้วละคุณสมบัติของโสดาบันรู้แล้วละ รู้ว่าทำผิดก็สำนึกผิดมีหิริโอตตัปปะ แต่คนที่ไม่มี หิริโอตตัปปะ มีคุณสมบัติโสดาบันถ้าเขาไม่มีสิ่งนี้เขาจะฟ้องกลับทันทีฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดกินปูนร้อนท้องทันที มันระแวงไปหมด ถูกฟ้องกลับออกก็กลับฟ้องคืนนะลุกรานโจทก์ผู้ฟ้อง เป็นการตบมือสองข้าง แล้วก็ปักปำ โจทก์ผู้ฟ้อง เอาเรื่องอื่นมากลบเกลื่อนเมื่อเขาไล่เลียงเหตุผลแล้วก็กลบเกลื่อนไปเรื่อยเหมือนศรีธนญชัยกลบเกลื่อนไปเรื่อยเขาเรียกว่าปัญญาเชโก มุ่งร้ายไม่เชื่อฟัง ถูกฟ้องไม่พอใจแล้วก็ให้คนที่ประพฤติตน มาฟ้องตนผิดอยู่เสมอ แถม มีสัญลักษณ์ของการลบหลู่คุณท่านตีตนเสมอปีนเกลียว ไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้อง ไม่มีการยกคุณธรรมให้สูงสูง ส่ง เคารพคนต้องเคารพที่คุณธรรมแต่นี่ก็นึกว่าความคิดของตน เป็นเอกเป็นใหญ่ไม่ให้เกียรติกัน โอ้มีแต่คุณสมบัติ ของคนที่มิจฉาทิฏฐิสายอัตตานี่มีแต่สิ่งที่ ไม่ร้ายนะ ไปอยู่ไหนก็ก่อแต่ เขาเรียกว่าเป็นสายล่อเป้านะ สายล่อเป้าให้สร้างศัตรู ข้อต่อมาก็โอ้อวด เขาเรียกไอ้หิวแสงนะหิวแสง ใน สิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองอยู่ อวดเบ่ง อวดเบ่งใน จุดเด่นของตัวเอง เจ้ามายาริษยาตระหนี่ด้วย มีแต่คุณสมบัติที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย ความตระหนี่ขี้เหนียว ความตระหนี่ขี้เหนียวมันจะเส้นบางๆนะระหว่างตระหนี่กับประหยัดนะแต่ประหยัดนี้ประหยัดเพื่อ เซฟวัตถุดิบเพื่ออนาคต ในภาคหน้าประหยัดเพื่อ ให้เอื้อเฟื้อผู้อื่นก็มีนะแต่ความตระหนี่นี่โอ้โหเก็บไว้แต่คนเดียว ไม่แบ่งให้ใครเลย ตระหนี่แถมริษยาอีกนะโอ้อวดหิวแสงนะ แต่บางการะนะสำหรับเส้นทางของคนดีสัมมาทิฏฐิ กลัวแสงก็มี กลัวแสง มีตัวกิเลสตัวอสุรกายซ้อนลงไปอีกทีก็มีนะ ถ้าเป็นคนที่ มีสัมมาทิฏฐิ ไม่ต้องกลัวความดัง เพราะว่าเรากล้าโชว์แต่ความดีเอาสิ่งที่ถูกไปโชว์ดีกว่าเอาแล้วที่ กล้าทำชั่วยังกล้าเลย สำหรับพวกที่มีอสุรกายต้องกล้าทำดี แต่นี่ถ้าในทางมิจฉาทิฏฐิโอ้อวด หน้าด้าน หิวแสงก็ให้มาได้ด้วยคอนเทนต์บางคนก็ทำหวังถ้าเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตทำเรื่อง TikTok นี่ก็ขอให้หิวแสงเพื่อสร้างเรตติ้งให้ตัวเอง นำมาซึ่ง คนรู้จักแล้วก็ขายของได้มันก็มีผลประโยชน์ตามมา เรียกว่าเจ้ามายาโอ้อวด กระด้างดูหมิ่นผู้อื่น ถ้าสัตบุรุษจริงก็ต้องแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้าง อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ แต่ไม่อ่อนแอนะแต่เป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ก็ไปไหนก็เป็นคนที่มักจะปฏิสัมพันธ์ก่อน ไหว้ผู้อื่นก่อน ทักก่อนแม้เขาจะไม่ทักด้วยแต่นั่นแหละเราก็คือเป็นผู้ที่ชนะแล้ว เป็นผู้สัตบุรุษแล้ว เอาความเห็นของคนอื่นดื้อรั้น ถอนยากเอาแต่ความเห็นของตน ดื้อรั้นถอนยาก เนี่ย เป็นบุคคลที่ว่ายากสอนยาก16นะข้อสุดท้ายข้อ16คิดแต่ความเห็นของตัวเองดื้อรั้นเขาเรียกว่าบางทีแม้แต่คิดดีก็มีนะ เอาแต่ความเห็นของตัวเองเนี่ยคิดดีแต่สุดท้ายก็เอาดี ไป แข่งดีสู้ดีอีกที ถ้าอันนี้สิ่งนี้ก็จะช่วยได้ก็คือต้องไปเป็นหมู่กลุ่มไปเป็นพลังงานหมู่กลุ่ม แล้วก็เราตรวจเช็คตัวเองว่าเรายึดดีอยู่หรือไม่ถ้าเรายึดดี หมู่กลุ่มก็จะช่วยบอก ให้เราฟังความคิดเห็นของหมู่กลุ่มว่านี้ยึดดีเกินไปแล้วนะ ต้องเอาความคิดเห็นเอาพลังประชาธิปไตยแต่ถ้าไม่ยอมเนี่ยเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่ายึดดี ก็ไม่ฟังคนอื่นก็จะ ไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองถ้าไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองทำอะไรก็จะผิดไปหมด ไม่มีกระจกไม่มีเพื่อนระวังหลังให้ สิ่งเหล่านี้ก็นำมาซึ่ง ความทุกข์ ในชีวิตประจำวันหรือนำมาซึ่งสงคราม สำหรับผู้ หัวดื้อ16ข้อนะ